ทุกคำถามเราจะพยายามมีคำตอบให้นะครับ ช่องทางของเรานะครับมนุษย์เงินเดือนพันใหม่นะครับ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันใหม่ดูได้ที่ YouTube นะครับ ทุกคำถามพยายามจะหาคำตอบให้ ก็เข้าใจได้ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเวลามีปัญหามีคำถามก็ไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับ เราก็ยินดีที่จะเป็นหนึ่งในช่องทาง มาช่วยกัน ระดมความคิดนะครับเพราะไม่ได้มาจากผมคนเดียวเนาะก็หลายๆครั้งก็มาจากคอมเมนต์จากพี่ๆน้องๆมาช่วยเหลือกันมาให้ไอเดียกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เช่นเคยเราก็มีคำถามจากทางบ้านมานะครับเดี๋ยวให้ทีมงานอ่านแล้วกัน
เหมือนปัญหาโลกแตกนะครับ ทุกออฟฟิศจะเจอกันหมด ชอบมีเพื่อนร่วมงานพยายามที่จะมาเปิดดูสลิปเงินเดือนเรา ยิ่งตำแหน่งใกล้กัน ยิ่งตำแหน่งใหญ่กว่า หรือตำแหน่งน้อยกว่าเนี่ย อยากจะรู้ไปหมดว่าเราอะรับเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ น้องเขาถามว่า เขาควรจะทำยังไงดี
เรื่องเงินเดือนเนี่ยมันไม่เคยเป็นความลับอยู่แล้วครับ มันมีทางแอบรู้กันได้เสมอนะ แล้วก็ ทำไม เราถึงอยากรู้เงินเดือนคนอื่น เอาผมถามในมุมผมก่อนนะ ถามพวกเราด้วยนะ ตอบกันมาหน่อย เราอยากรู้เงินเดือนคนอื่นไหม ถ้าใช่กด1นะ แล้วก็สำหรับคนที่ใช่ เราอยากรู้เงินเดือนคนอื่นเพราะอะไร นะครับ ผมเชื่อว่าการที่เราอยากรู้เงินเดือนคนอื่นก็ไม่พ้นเรื่องของการเปรียบเทียบนั่นเอง เราเอง อยากรู้เงินเดือนคนอื่นเพราะเราก็อยากรู้ว่า เพื่อนร่วมงานของเราอันนี้ classic case นะ เราอาจจะคิดว่าเราทำงานหนัก ไอ้เพื่อนร่วมงานของเราเนี่ย มันไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยมันได้เงินเดือนเท่าไหร่วะ เนี่ยใช่ป่ะหรือแม้กระทั่งช่วงต้นปี โบนัสอะไรออกเรียบร้อยเงินเดือนขึ้นกันหมดแล้วเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า เราทำงานหนักมาทั้งปีอ่ะเจ้านายประเมินเราขนาดนี้เรารู้ของเราแล้วใช่ไหมเราก็อยากรู้ว่าเพื่อนได้เท่าไหร่ ใช่ป่ะเพราะเราก็อยากรู้ว่าเจ้านาย ให้เรา เต็มที่ เมื่อเทียบกับคนอื่นหรือเปล่า หรือแม้อีกมุมนึงเหมือนกัน เราอยู่กับบริษัทนี้มานาน นะครับเงินเดือนเราประมาณนึง บังเอิญมีน้องเข้ามาใหม่ทำงานในตำแหน่งเดียวกับเรา และเราเป็นคนสอนงานเขาอีก เราก็อยากรู้อีกว่า เราเนี่ยต้องมาทุ่มเทสอนงานเขาเนี่ย เงินเดือนน้องมันเนี่ยเท่าไหร่ เนี่ย classic case หมดเลยกลุ่มที่เราอยากรู้นี่เป็นมุมมองของการอยากรู้เลยนะซึ่งผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่ง ที่อยากรู้เงินเดือนคนอื่น แล้วผมเองก็เคยเจอสถานการณ์ที่ รุ่นพี่ในแผนกโดยเฉพาะตอนที่ผมทำงานครั้งแรก เขา รู้เงินเดือนผม ตอนแรกก็ดีๆกันอยู่อะแต่พอเขารู้เงินเดือนผมเนี่ยพฤติกรรมเขาก็เปลี่ยนไปเลยเพราะว่าเงินเดือนผมอะ ซึ่งเป็นเด็กจบใหม่ มันมากกว่าเงินเดือนเขา นะครับปัญหามันเป็นปัญหาโลกแตกครับเพราะว่าการรับคนเข้ามาเนี่ยคนเก่าคนใหม่เงินเดือนมันต่างกัน มันมีโอกาสสูงมากเพราะว่าตลาดงานในแต่ละช่วงปีของการเข้าสู่โลกการทำงานมันก็มี ความแตกต่างกันในปีที่เศรษฐกิจถดถอยเนี่ยถ้าเราไปเริ่มงานในปีนั้นเงินเดือนก็จะน้อย แต่พอสมมติอีกปีถัดมาเศรษฐกิจกลับมาบูมปุ๊บ การต้องการคนการอยากได้คนเนี่ยก็จะเยอะใช่ไหมครับบริษัทก็ยินดีที่จะจ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อได้คนมาร่วมงานตอนนี้ ความแตกต่างของเงินเดือนก็จะเกิดขึ้น ได้ง่ายมากผมคงไม่หาเหตุผลนะว่ามันแตกต่างกันได้เพราะเหตุผลอะไรอีกนะแต่ว่า กลับมาพูดในมุมที่ว่า ถ้าเรา ถูก คนอื่นเนี่ยเปิดสลิปเงินเดือนหรือทุกคนรู้เงินเดือนเราเนี่ย เราควรทำอย่างไรดีกว่า เพราะเราไม่มีสิทธิ์จะไปห้ามคนอื่นไม่ให้มารู้เงินเดือนเราอ่ะมันคงห้ามไม่ได้มันอยากรู้อยู่แล้วอ่ะเราเองอยากรู้เลยใช่ไหมเพียงแต่ว่าการอยากรู้ มันนำไปสู่การต้องไปเอาสลิปเงินเดือนมาดูเลยไหมหรือไปหาข้อมูลจากทางอื่นดังนั้นมันจะเป็นเรื่อง ที่ต้อง วิพากษ์กันต่อเนาะแต่ว่า ถ้ารู้แล้ว มันก็เป็นข้อเท็จจริงใช่ไหม เราถึงจะได้เงินเดือนสมมติเราได้เงินเดือน 17,000 เนี่ยทุกคนรู้แล้วไอ้คนที่ไม่ชอบเราก็รู้ พี่ร่วมงานก็รู้น้องร่วมงานก็รู้ รู้แล้วยังไงมันเอาเงินเราไปไม่ได้อยู่ดีอะ ให้รู้ตรงซึ่งหน้าก็ดีนะก็จะได้รู้ไปเลยว่าไอ้คนที่มันรู้แล้วเนี่ย มันจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างไร ก็ดีเหมือนกันนะ อย่าให้ไปรู้แบบว่าคาดเดาดีกว่าเพราะตอนนี้มันรู้ไปแล้วผมคิดว่า มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ผมก็เคยเจอปัญหานี้แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแย่มากที่คนมาเปิดสลิปเงินเดือนเราหรือมันเป็นเรื่องแย่มากที่คนมารู้เงินเดือนเราแต่พอเอาเข้าจริงๆนะ พอพวกเขารู้แล้วอ่ะผมกลับสบายใจมากขึ้น เพราะสุดท้ายนี่มันเป็นเรื่องเงิน ที่ผมไม่ได้เป็นคนกำหนดนะ บริษัทเป็นคนกำหนดให้ผมได้เท่านี้เอง พี่เขาคนที่เขารู้ก็ไม่ได้เป็นคนกำหนดเหมือนกัน ส่วนถ้าเขาบอกว่ามันไม่ยุติธรรมเป็นเพราะว่า ผมได้มากกว่าเขา แล้วใครจะช่วยอะไรได้ ถ้าเขาคิดว่ามันไม่ยุติธรรมมันก็ต้องไปร้องแร่แหกกระเชิงดิกับฝ่ายบุคคลหรือกับหัวหน้าเอาเองสิเพื่อจะปรับเงินเดือนให้เท่าผมไง แต่ถามว่าเขาเลือกทางนั้นไหมเขาก็ไม่กล้า เพราะตัวเขาเองหลายๆครั้งเขาอาจจะไม่เหมาะสมด้วยซ้ำ หรือไม่คู่ควรด้วยซ้ำที่จะได้เงินเดือนเท่ากับเรา ถ้ากล้าเขาไปเรียกร้องสิเอาก็รู้ความจริงแล้วแล้วไงต่อ เราเองเนี่ยอย่าไปคิดว่าเราเป็นคนเสียผลประโยชน์นะครับการที่คนอื่นรู้เงินเดือนเราเนี่ยเราก็เป็นเงินเดือนของเราเฉยๆอ่ะ เราก็เป็นตัวเราปกติไปเลย คนที่ไม่พอใจอ่ะมันห้ามเขาไม่ได้แต่หลังจากที่เขาไม่พอใจแล้วเขาจะทำอะไรต่อมันเป็นปัญหาของเขาไง ถ้าน้องบอกว่าเขารู้แล้วเขามาเกลียดเราก็เรื่องของเขาไง เพราะเกมนี้มันเราไม่ได้เป็นคนกำหนดเนี่ยใช่ป่ะถ้าเขาจะเกลียดเราด้วยการที่เรามีเงินเดือนมากกว่า มันก็ไม่คู่ควรต้องไปคบไหม เอาแต่บอกไอ้แหมมันก็ต้องทำงานร่วมกันก็เข้าใจได้ ก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานไง เงินเดือนมันของใครของมันใช่ไหมแล้วหลังจากนี้น้องต้องคิดต่อด้วยซ้ำว่าถ้าน้องยังไม่สามารถ ตัดเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งอย่างนี้ได้การจะทำงาน ที่มันใหญ่กว่านี้ การจะทำการใหญ่กว่านี้การจะมองไปถึงเรื่องความเติบโตความก้าวหน้าที่ได้เงินเดือนมากกว่านี้มันก็ยากแล้วเพราะน้องยังก้าวข้ามเรื่องของการที่กลัวคนอื่นจะรู้เงินเดือนตัวเองไม่ได้เนี่ย จะทำมาหากินอะไรก็ยากแล้ว ปล่อยไปเลยครับยังไงมันรู้กันได้อยู่แล้วแหละทุกวันนี้มันเดากันได้อยู่แล้วข้อมูลในโลกออนไลน์มันหาง่ายเลย ทำงานที่ไหนตำแหน่งอะไรอย่างที่มันบอกกันไปดูได้เลยเพียบ งั้นอย่าไปกลัวครับ แล้วอย่าไปเซ็งด้วย แต่มันมีเงื่อนไขนี้ถ้าสลิปเงินเดือนของเรามีคนไปเปิด ที่ไม่ใช่เรา แล้วเรารู้เราจับได้อันนี้มีความผิดนะครับถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งความผิดแบบนี้ น้องกล้าแจ้งไหม แจ้งฝ่ายบุคคลไหม น้องกล้าแจ้งความไหมแจ้งได้นะเอาผิดทางกฎหมายได้ด้วยเพราะถือว่ามันไม่ใช่ของของเขามึงมาเปิดได้ยังไง เอากล้าแจ้งไหมถ้าแจ้งก็จะเป็นอีกเรื่องนึงไง มันก็อาจจะมีเรื่องของการ สืบพยานขึ้นลงขึ้นศาลบ้าง ก็ต้องมาตีมูลค่าความเสียหายด้วยว่าน้องเสียหายตรงไหน ในเรื่องของการถูกเปิดสลิปเงินเดือน ในเรื่องของกฎหมายผมอาจจะไม่แม่นนะครับกฎหมายการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลมันก็มีของเขานะก็ต้องไปดูว่ามันเป็นช่องทางไหน แล้วก็ ค่าปรับการเรียกร้องค่าเสียหายมันจะเป็นยังไงอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องนึง แต่เรื่องนี้มันหนักถึงขนาดต้องดำเนินการ ฟ้องร้องกันหรือเปล่า หรือน้องจะ let go ในการปล่อยไปเหอะช่างมันเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้ง คนก็ อยากจะรู้อยากจะเสือกก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแหละคนที่อยากรู้เงินเดือนคนอื่นมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกไม่ใช่เหรอ เพราะตัวเราเองเราก็อยากรู้เพราะเราก็ต้องการเปรียบเทียบ สิ่งสำคัญมันไม่ใช่แค่นี้ไง ถ้าอยากจะได้เงินเดือนเยอะๆต้องก้าวข้ามไปให้ได้ เนาะ นะครับก็ ประมาณนี้นะ คงไม่ได้มีอะไรยืดยาวเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติเงินเดือนนะครับ เงินเดือนคือเงินเรา ต่อให้เขารู้เขาก็เอาของเราไปไม่ได้ สิ่งสำคัญก็คืออยากได้เงินมากกว่านี้ไปหาวิธีดีกว่าทำยังไง นะครับอย่าไปแคร์มากใครรู้ รู้ไปก็ได้ก็ไร้ประโยชน์ และยิ่งเจ็บช้ำน้ำใจหนักเข้าไปอีกนะถ้ารู้แล้วมันน้อยกว่าเราแต่ถ้าเรารู้ว่าเราน้อยกว่าเขาเอานี่แหละเราต้องหา how to ทำยังไงถึงจะเติบโตก้าวหน้าและได้เงินเดือนขึ้นเร็วๆ นะครับหรืออาจจะมอง หาช่องทางอื่นๆก็ว่ากันไปครับ